คนบางคนเขาไม่มีเงินเขายังอยู่อย่างเสือ แต่คนบางคนสันดานมันเห็นกันได้ขณะที่แม่งไม่ได้เดือดร้อนเหี้ยอะไรมันยังไปลงทะเบียนเลยขอคนละครึ่งคลิปนี้กระจายไปนะไปเข้าหูไอ้พวกหน้าส้นตีนกูเชื่อกูโดนด่าเละอยู่แล้วล่ะแต่กูไม่สนหรอกกูขอด่าพวกมึงหน่อยเถอะจะเกลียดกูก็ไม่เป็นไรกูไม่ว่าอะไรเพราะกูไม่ได้พูดให้คนรักอยู่แล้วงานนี้พูดแค่พวกมึงเลิกเป็นลูกนกกูก็มีความสุขแล้วนะนะก๊อปปี้และแชร์ตัดไปเลยนะพวกกูด่าไอ้พวกลูกนกไอ้เหี้ย ประเทศนี้นะแม่งเมื่อไรพวกมึงจะลุกขึ้นมาสู้แล้วทำกันเองทีกูเห็นแม่งไม่ได้ดีก็แหกปากขายข้าวไม่ได้ก็แหกปากขายยางพาราไม่ได้ก็แหกปาก มึงก็รู้อยู่ว่าเหี้ยคนปลูกยางเยอะยังไงราคาก็ต้องตกเมื่อไรมึงจะคิดกันได้เองทีว่าเฮ้ยวันนี้มึงทำอะไรก็ได้ที่คู่แข่งน้อยๆมาแล้วเดือดร้อนแล้วคนหนึ่งเข้ามาแล้วว่าไงส้นตีนไอ้ลูกนกไอ้ปลวกไอ้ปรสิตพวกมึงฆ่ามึงแค่แค่ปรสิตกับปลวกแค่นี้นะไม่มีประโยชน์เหี้ยเลยกับชาตินี้ ไม่เคยคิดจะให้ไอ้สัตว์วันๆรอแต่จะได้อยู่ประเทศนี้วันๆไม่คิดเหี้ยเลย พวกกูจะได้รับการช่วยเหลืออะไรจากรัฐบาลคิดแค่นี้เหรอพวกมึงไอ้ปลวกไอ้ปรสิตมึงเคยคิดบ้างไหมมึงจะให้อะไรกับรัฐบาล ให้อะไรกับชาติมั่งสันดานปลวกสันดานปรสิตมันอยู่ด้วยกันได้คุณสุเทพบอกแจกเงินไม่ทำให้เศรษฐกิจดีก็ใช่ไงมันแจกมาเจ็ดปีแล้วมีเหี้ยอะไรดีขึ้นบ้างล่ะลงทะเบียนคนจนสิบสี่ล้านคนแล้วไงมันหายจนไหมล่ะเออลงทะเบียนไปสิบสี่ล้านคนแล้ววันนี้ไอ้สิบสี่ล้านคนนั้นมันหายจนไหมมันก็ยังเป็นปลวกเป็นปรสิตอยู่เหมือนเดิมที่นี่หวังว่าคงไม่มีสลิ่มหลุดเข้ามานะกูไม่แดกหรอกสลิ่มไอ้เหี้ยรัฐบาลประกาศวันหยุดปีนี้นะมีวันตรุษจีนด้วยนะตรุษจีนเป็นวันหยุดเย็ดแม่ เออมึงไม่เอาวาเลนไทน์ด้วยเลยเย็ดแม่เออตรุษจีนเป็นวันหยุดโอ้โหไอสัตว์สิ้นคิดขนาดนี้เลยครับข้าราชการมันไม่เดือดร้อนอยู่แล้วมึงใช้ส้นตีนอะไรคิดว่าวันตรุษจีนเป็นวันหยุดอะไอ้เย็ดแม่ มึงคิดดูนี่ว่าเดือนกุมภาพันธ์มันมีอยู่กี่วันแล้วตรุษจีนปีนี้ไม่รู้อยู่เดือนกุมภาอยู่เดือนมกราถ้าอยู่กุมภานะมึงว่าวันทำงานของกูเดือนกุมภาจะมีกี่วันเศรษฐกิจของเอกชนจะชิบหายขนาดไหนนะเป็นวันนี้วันทำงานน้อยแต่ต้องจ่ายเงินเดือนเท่าเดิมนะครับประเทศนี้นะมึงจำใส่กะลาหัวเลยกันเลยนะว่า รัฐบาลนี้ประกาศให้วันตรุษจีนเป็นวันหยุดแต่ว่าประเทศนี้ประเทศไทยหรือประเทศจีนเย็ดแม่เห็นไหมเห็นวิสัยทัศน์มันหรือยังตอนหลังมึงเอาให้หมดเลยนะไอ้สัตว์ นะวาเลนไทน์ฮาโลวีนนะเอาอะไรอีกอะวันขอบคุณพระเจ้า Independence Day Fourth of July เอาแม่งให้หมดเลยไอ้สัตว์จะได้หยุดกันเยอะๆไงข้าราชการจะเดือดร้อนส้นตีนอะไรล่ะไอ้สัตว์ยังไงก็สิ้นเดือนเงินเดือนก็ออกแต่มึงนึกถึงเอกชนก็บ้างสิไอ้เหี้ยหยาบคายมาแล้วไอ้พวกผู้ดีมาแล้วนะ เออไอ้พวกศักดินาผู้ดีเหรอพวกมึงเหรอเออพวกคุณหนูสังคมไฮโซเหรอพูดหยาบถ้ามึงพูดหยาบขอให้มึงพ่องตายไหมไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่เคยพูดคำหยาบอ่ะฮะอย่าทะลึ่ง แหมทำเป็นดัดจริตมึงมึงไม่เคยพูดคำหยาบเลยเหรอฮะกูว่าอยู่บ้านอย่างน้อยมึงกูมึงก็ต้องพูดหรอวะสิบสองกุมภานะครับวันหยุดใช่ไหมวันตรุษจีนใช่ไหม <laughs> เป็นวันหยุดนะพวกเราจำใส่กะลาหัวพวกเราไว้ว่าเรามีรัฐบาลที่ประกาศวันหยุดตรุษจีนนะซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศจีนนะแต่กลายเป็นวันหยุดของประเทศไทยเย็ดแม่มึงเอาวันอื่นนะมึงหยุดวันเข้าพรรษาวันวิสาขบูชาวันแรกนาขวัญวันกูก็ยังเออ ไอสัตว์แต่นี้มึงหยุดในวันตรุษจีนนี่เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศจีนไอ้เย็ดแม่เอาวันเชงเม้งได้ไหมหยุดแม่งอีกหยุดวาเลนไทน์ด้วยนะไอสัตว์หยุดวัน Thanksgiving ด้วยนะหยุดฮาโลวีนด้วยก็ได้ไอสัตว์คนจะได้ไปเต้นแรงกันกาแต่งตัวเป็นผีเดินกันโอ้โหกระตุ้นเศรษฐกิจไงหยุดเพื่ออะไรเพื่อให้คนไปเที่ยวหยุดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้เศรษฐกิจมันจะตายแล้วกูจะบอกอะไรความจริงอย่างนั้นวันนี้นะนะวันนี้รู้ไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยมี จี ดี พี อยู่ประมาณสิบห้าล้านล้าน นี่คือ จี ดี พี นะ ของประเทศไทยกูหาคำแปลของ จี ดี พี ที่มันดีๆกว่านะครับอย่าพูดผิดอีกนะครับเผื่อไอ้พวกลูกนกมันจะเข้าใจมั่ง จี ดี พี Gross Domestic Product หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศไทยนะครับอ่าเป็นมูลค่าทั้งหมดนะครับ ของผลิตภัณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นการขายของซื้อขายบริการ แล้วทำให้เกิดเป็น ตัวเลขนี้ขึ้นมานะครับคนไปตีหม้อนะครับแล้วถ้าเกิดมีการแจ้งเป็นรายได้นะครับว่ามีการวันนี้นะเปิดซ่องขึ้นมาเนี่ยครับและมีคนไปตีหม้อรับได้เงินจากการขายบริการหม้อเนี่ยครับมาหนึ่งแสนบาทก็นับเป็น ตัวเลขของ จี ดี พี ขายรถยนต์นะครับได้เท่าไหร่ก็นับเป็นตัวเลข จี ดี พี ฉะนั้นตัวเลข จี ดี พี คือการซื้อการการขายอะไรก็แล้วแต่ในประเทศนี้นะครับเกิดยอดขายขึ้นมานั่นแหละคือเขาเรียกว่า gross domestic เฉพาะภายในประเทศนะครับไม่รวมส่งออกนะเขาเรียกว่า จี ดี พี gross domestic product ฉะนั้นวันนี้นะประเทศเราเนี่ยมี จี ดี พี ก็คือประเทศเราทำไมถึงบอกว่าการแจกเงินเข้ามาในระบบนะฟังไว้นะพวกลูกนกนะให้คนละห้าร้อยเพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นตัวเลข จี ดี พี ใช่ครับเพราะ ไอ้มนุษย์พวกนี้นะครับเอาเงินห้าร้อยบาทเข้าเซเว่นไปซื้อของในเซเว่นสมมุติว่ารัฐบาลแจกไปหมื่นล้านไอ้มนุษย์พวกนี้เอาเงินไปซื้อในเซเว่นทั้งหมดหมื่นล้านตัวเลข จี ดี พี ในประเทศก็จะถูกนับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหมื่นล้านฉะนั้นวันนี้นะครับรัฐบาลก็จะคุยโม้สมมติรัฐบาลแจกเงินไปแสนล้านสมมติตอนนี้ตัวเลข จี ดี พี ประเทศไทยนะมีอยู่หนึ่งล้านห้าแสนบาทอันนี้คือ จี ดี พี สมมติว่า รัฐบาลแจกเงินเข้าไปอีกหนึ่งแสนคนเอาไปใช้จ่ายทั้งหมดเลยเกิดการซื้อตามห้างสรรพสินค้าตามอะไรๆกลายเป็นหนึ่งล้านหกแสนก็หนึ่งล้านหกแสนนี่ไปคำนวณตัวเลข จี ดี พี เข้าใจนะผมจะพยายามช้าๆคุณจะได้เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลพวกนี้มันคุยแต่เรื่องตัวเลข จี ดี พี ว่าปีนี้ตัวเลข จี ดี พี โตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะมันก็เอาตัวเลขจากการที่บริษัทห้างร้านต่างๆที่ส่งยอดขายที่จ่ายแวตใช่ไหมครับมันคำนวณจากตรงนี้ใครขายของเท่าไหร่รัฐบาลก็เก็บแวตได้เท่านั้นใช่ไหมครับถ้ามีตัวเลข จี ดี พี เท่าไหร่หมายถึงว่ารัฐบาลเก็บภาษีได้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก จี ดี พี นี่คือรายได้ของประเทศเออนะ แต่ในวันนี้ในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่มีกำลังซื้อผู้คนไม่มีเงินซื้อไม่ยอมจับจ่ายใช้สอยรัฐบาลก็เก็บภาษีไม่ได้เออฉะนั้น รัฐบาลต้องต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการซื้อขายเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้รัฐบาลได้มี จี ดี พี มันเพิ่มไงครับจะได้เก็บรายได้เพิ่มก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จะเป็นรายได้รัฐบาลวันนี้รัฐบาลไม่มีทางออกทำเหี้ยอะไรไม่ได้ แจกเงินให้กับคนจนบัตรคนจนสิบสี่ล้านคนไอ้มนุษย์พวกนี้นะครับจะได้เงินเดือนละห้าร้อยหรือสามร้อยหรือเท่าไรก็ช่างแม่งเนี่ยพวกนี้ก็จะเอาเงินเข้ามาจ่าย จะมีเงินแน่นอนจากสิบสี่ล้านคนสมมติสิบสี่ล้านคนนะครับคูณด้วยคนละห้าร้อย ตัวเลข จี ดี พี ก็จะมาเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกเดือนจากไอ้พวกมนุษย์พวกนี้เนี่ยเดือนละ เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านเนี่ยที่เป็นเงินที่เข้ามาแต่ว่ามันไม่ได้เงินของประชาชนหาแดกมาเองนะครับแต่ว่าเป็นเงินที่รัฐบาลแจกเงินให้กับคนจนนะว่างั้นครับแล้วรัฐบาลก็จะได้เก็บภาษีได้จากตรงนี้เงินรัฐบาลเองนะอัดยายซื้อขนมยายเข้าใจไหมครับจ่ายไปปุ๊บ คนเข้าเซเว่นเซเว่นขายของได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของรัฐบาลทีนี้พอสมมุติว่ารัฐบาลแจกเงินไปเยอะๆนะครับเงินเข้าเซเว่นเข้าแมคโครเข้าโลตัส จี ดี พี สมมติว่าแจกมาแสนเงินแสนล้านจะมาคำนวณเป็น จี ดี พี ในภาครัฐว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศเนี่ยโตขึ้นอีกแสนล้านถามว่าประชาชนได้ส้นตีนอะไรมั่งแสนล้านนี้มันไปเข้าที่ใครครับ จี ดี พี ประเทศเพิ่มขึ้นจริงๆแต่เงินเข้ากระเป๋าใครครับก็เข้ากระเป๋าเจ้าของ บิ๊กซีโลตัสแมคโครเซเว่นใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้การพูดถึงเรื่องตัวเลข จี ดี พี เนี่ยมันไม่แฟร์เว้ยเพราะว่า จี ดี พี ที่มันโตขึ้นมันโตแต่ว่าเงินมันเข้ากระเป๋าคนรวยรัฐบาลเก็บภาษีได้ก็จริงแต่ว่าชาวบ้านได้เหี้ยอะไรล่ะครับแล้วอย่างกูจะได้เหี้ยอะไรล่ะครับเข้าใจหรือยังตอนนี้ประเทศเรานะเรามีหนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเราเนี่ยมีประมาณสิบห้าล้านล้านกว่าๆนะไม่ถึงสิบหกล้านนี่คือตัวเลข จี ดี พี นะการเป็น จี ดี พี นี่คือคือการวัดขนาดของเศรษฐกิจของประเทศตัวเลข จี ดี พี มันเป็นการบอกถึงขนาดของเศรษฐกิจของประเทศประเทศเรามีขนาดเศรษฐกิจอยู่ประมาณสิบเอาตีไปสิบหกล้านก็ได้สิบหกล้านล้านนี่คือขนาดเศรษฐกิจของประเทศไทยแต่วันนี้ประเทศไทยมีอะไรครับ มีหนี้ครับเท่าไหร่ตอนนี้แปดล้านใช่ไหมประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านยังไงเนี่ยไม่แน่ใจตัวเลขล่าสุดเท่าไหร่นะครับ นั่นก็หมายความว่าเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าสิบหกล้านมีหนี้อยู่แปดล้านก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เข้าใจได้ยังครับเออ เพราะนั้นฟังผมนะครับประชาชนบางคนอาจจะไม่เคยเข้าใจเรื่องระบบเศรษฐศาสตร์แต่อยากให้ฟังผมและคุณจะเข้าใจวันนี้นะประเทศเราบอกว่าเป็นหนี้นะครับตอนนี้มูลค่าหนี้เราเนี่ยถ้าเกิดกฎหมายนะบอกว่าให้รัฐบาลสร้างหนี้ได้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าขนาดเศรษฐกิจเรามีสิบหกล้านนะครับ สิบหกล้านคูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็คือรัฐบาลจะมีหนี้ได้แค่ หกจุดสี่ ล้านล้านเท่านั้นเองนะแต่วันนี้หนี้เรามันเกินไปแล้วมันเกิน หกจุดสี่ ล้านล้านแล้วตอนนี้รัฐบาลพยายามจะปั่นตัวเลข จี ดี พี ขึ้นเพื่ออะไรครับถ้ากฎหมายบอกว่าคุณสามารถมีหนี้ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าตัวเลข จี ดี พี ขยับ ถ้าระบบเศรษฐกิจเราเป็น ยี่สิบ ล้านล้านนะสมมติประเทศเรามี ยี่สิบ ล้านล้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ ก็คือ สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้านล้านนั้นสามารถรัฐบาลสามารถกู้หนี้ได้ถึง สิบสอง ล้านล้านเพราะถือว่ายังอยู่ในวงเงินเครดิตคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลข จี ดี พี แต่วันนี้ ตัวเลข จี ดี พี มันติดลบมูลหนี้เดิมนะครับที่เราเคยมีอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ทะลุเพดานเงินกู้แต่พอตัวเลข จี ดี พี มันตกหนี้มันก็เพิ่มขึ้นในเมื่อรายได้หนี้คุณมีเท่าเดิมแต่รายได้คุณน้อยลงนะแสดงว่าสัดส่วนของหนี้มันสูงกว่าสัดส่วนของรายได้พอจะเข้าใจหรือยังว่าวันนี้รัฐบาลมันพูดแต่ จี ดี พี จี ดี พี เพราะอะไรประชาชนฟังไม่รู้เรื่องไงประชาชนทั่วไปฟังไม่รู้เรื่องแต่นักธุรกิจอย่างผมมันฟังรู้เรื่องไงกูถึงแม่งกลุ่มผมเชื่อหลายคนฟังผมมาประมาณปีเนี่ยวันนี้พวกคุณหลายคนเก่งเรื่องธุรกิจแล้วสามารถไปดูแลธุรกิจคุณเองได้เรียบร้อยแล้วคุณเข้าใจระบบเศรษฐกิจระบบเศรษฐศาสตร์ระบบการตลาดระบบการเงินของประเทศนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับหนี้เรานะครับหนี้ประเทศนะครับนี่ผมยังไม่ได้พูดหนี้ภาคครัวเรือนเลยนะอยากฟังต่อไหมครับผมพูดถึงเรื่องหนี้ภาครัฐนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนเลยนะอยากฟังไหมถ้าอยากฟังบอกถ้าไม่อยากฟังก็จะได้ไม่พูดนะครับ